สสอยู่เลยว่าเราอันไหนที่เราไม่ได้เราต้องปรับปรุงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ทุกคน การเกิดการเลือกตั้งทุกครั้งเราว่าสสหรือว่าทุกคนในพรรคเนี่ยมีบทเรียนจากการเลือกตั้งทุกครั้งนะคะประชาชนก็เช่นกันพอ
คะ ท่านนายกพอใจผลการเลือกตั้งท้องถิ่นไหมคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยนิดนึง อ่า
เลยเลยเอออยู่กันแค่นี้เอาเลย
อบจเหรอคะ
ค่ะ
ดีค่ะ
10 จังหวัดค่ะพอใจไหมคะ
เป็น ยังไงบ้างคะในส่วนเพื่อไทยพอใจไหมคะผลการเลือกตั้ง
อ๋อก็ถือว่าพอใจนะคะเพราะว่าจริงๆก็เห็นมาตั้งแต่ แรกๆแล้วที่เริ่มพอมีวันเลือกตั้งกำหนดปุ๊บทุกคนก็ลุยนะทุกคนก็ลุยช่วยกันเต็มที่เต็มที่ค่ะเมื่อเช้ายัง ส่งไปหาในกลุ่มสสอยู่เลยว่าเราอันไหนที่เราไม่ได้เราต้องปรับปรุงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ทุกคน การเกิดการเลือกตั้งทุกครั้งเราว่าสสหรือว่าทุกคนในพรรคเนี่ยมีบทเรียนจากการเลือกตั้งทุกครั้งนะคะประชาชนก็เช่นกันพอเลือกตั้งผ่านๆไปกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเยอะค่ะ
อืม
ท่านนายกคะ
เทรนด์ของการเลือกตั้งนั้นๆด้วย
ค่ะ
ถือว่าเป็นไปตามเป้าไหมคะ10จังหวัดจาก16จังหวัดเนี่ยค่ะ
โอ้ถือว่าได้ถือว่าดีเลยนะคะจริงๆก็อยากได้ทั้งหมดนะ <laughs> ใช่ไหมคะแต่ว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วค่ะ
ค่ะ จะมีการนำไปวิเคราะห์ไหมคะว่าสนามท้องถิ่นเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะสนามใหญ่แล้วระดับประเทศแล้วตรงนี้เนี่ยคือ
ใช่ค่ะ
มันค่อนข้างจะแตกต่างกันตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการปรับหรืออะไรยังไง
ค่ะ จริงต้อง ให้ทราบอย่างนี้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าจะท้องถิ่นหรือระดับของทั้งประเทศอะยังไงก็สำคัญอยู่แล้วเพราะว่าต้องทำงาน ช่วยเหลือกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็ต้องดูด้วยว่า ถ้าได้เนี่ยเราต้องวิเคราะห์เช่นกันเนาะชนะมาเนี่ยได้เพราะอะไร นะคะแล้วก็ทำอะไรไปบ้าง
อืม
ไม่ได้เพราะอะไรแพ้เพราะอะไร
อืม
มันต้องถูกวิเคราะห์ในทุกๆอันอยู่แล้วทุกจังหวัดอยู่แล้วนะคะถ้าถึงตอนที่เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาทุกเขตทุกจังหวัดเลือกตั้งก็ถูกวิเคราะห์เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าจะปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมได้ไหมแล้วก็ message ที่สื่อสารให้พี่น้องประชาชนเขาเข้าใจอย่างที่เราตั้งใจจะสื่อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูจากตัวเราด้วยว่าที่อันบางทีไม่ได้เนี่ยไม่ได้เพราะอะไรบางทีเหมือนเกือบจะได้แล้วแต่ไม่ได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะการสื่อสารถึงไหมหรือว่าการแนะนำข้อมูลต่างๆถึงไหมอันนี้ก็ให้วิเคราะห์กันหมดค่ะซึ่งจริงๆก็ตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จผลออกก็ทุกคนก็วิเคราะห์ร่วมกันอยู่แล้วค่ะ
อย่างเชียง
เดี๋ยวจะเข้าพรรคแล้วต้องคุยกับสสด้วย
อย่างเชียงรายกับ